แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ 488 ปกปิดอาการ นางไม่เป็นอะไรเลยสักอย่าง หยินผิงมองซ่งสือชูผาดหนึ่งก่อนจะรวบรวมความกล้าเอ่ยถามท่านเข้าใจอะไรผิดหรือไม่ ซ่งสือชูหลุดหัวเราะคิกคักนี่เหมือนจะเป็นครั้งแรกที่หยินผิงกังขาในตัวนางตั้งแต่ที่มาอยู่ที่นี่ ถึงกับถามออกมาว่าเข้าใจอะไรผิดหรือไม่เรื่องเช่นนี้มีอะไรน่าเข้าใจผิดกัน หากไม่เชื่อข้า เจ้าจะไปถามหมอด้านนอกดูก็ได้วางใจได้เลยข้าอนุญาตให้ลาหยุด1 วัน ซ่งสือชูส่ายหน้าเบาๆพลางพาท่านหญิงหลินอันไปยังห้องอาหาร ด้านในมีคนนั่งอยู่เต็มหวังหลินยังไม่ได้กลับไปนั่งอยู่ข้างราชครูเว่ย เว่ยเฉียวเบียดที่นั่งของเสี่ยวซงจือที่อยู่ข้างผู้อาวุโสฉีแล้วนั่งลงไปด้านข้างเว้นระยะห่างจากราชครูเว่ยออกมาหน่อยเขาถึงจะรู้สึกปลอดภัย ส่วนเสี่ยวซงจือขอเพียงมีของอร่อยอยู่บนโต๊ะเขาก็สามารถมองข้ามคนที่นั่งข้างๆว่าเป็นผู้ใดไปโดยสิ้นเชิง เมื่อรู้ว่าเว่ยเฉียวคือหลานของสหายผู้อาวุโสฉีได้แต่ยิ้มยิ้มรู้สึกเพียงว่าเด็กหนุ่มเต็มไปด้วยพละกำลังมีชีวิตชีวาเหลือเกิน ซ่งสือชูเข้ามากับท่านหญิงหลินอันสายตาของหวังหลินพลันไปหยุดบนตัวท่านหญิงหลินอัน หากไม่มีเหตุการณ์ในวันที่เมาไม้นั้นเขาก็คงไม่คิดมากเช่นนี้ แต่เมาไปแล้ว คำพูดบางคำเมื่อเอ่ยออกมาทำให้คนรู้สึกไม่เหมือนเดิมและย้อนกลับไปไม่ได้อีก ชายหญิงที่เคยคบหากันมาก่อนหลังจากที่เลิกรากันยังสามารถเป็นสหายกันได้อีกหรือ ไม่ได้แล้ว นอกเสียจากว่าคบกันต่อแต่ในความเป็นจริงมีเรื่องยากมากมายอยู่ตรงหน้า หวังหลินก็ไม่อยากให้สัญญากับเรื่องที่อยู่เหนือความควบคุมของตนเองเขาอ่านหนังสือมามากมาย ซึ่งล้วนแต่เป็นหนังสือบันทึกประวัติศาสตร์ทั้งบันทึกของทางการและไม่เป็นทางการ ฮ่องเต้แต่ละยุคสมัยในอดีตมีสนมมากมายหลายคนนอกจากความมุ่งมา่ปรารถนาส่วนตัวแล้วยังเพื่อรักษาสมดุลความสัมพันธ์บางอย่างอีกด้วย หากเป็นตัวเขาล่ะ ควรทำเช่นไร หรือจะเป็นฮ่องเต้ที่ไม่เหมือนผู้ใดมีสตรีเพียงคนเดียวเช่นนั้นหรือ ความรู้สึกของเขาในยามนี้แน่นอนว่าเต็มใจอย่างยิ่งที่บอกว่ารักบอกว่าชอบบอกว่ามีเพียงเจ้า ล้วนแต่เป็นความจริงออกมาจากใจจริงไม่มีทางรู้สึกฝืนใจหรือรู้สึกว่าเป็นการหลอกลวงแต่อย่างใด แต่บนโลกใบนี้เรื่องอื่นอาจยังสามารถเชื่อถือได้มีเพียงเรื่องความรู้สึกสิ่งเดียวที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ เป็นเช่นมายาลวงตาแต่กลับมีอยู่จริงบทจะมาก็มาอย่างกระทันหันบทจะไปก็ไปอย่างไม่ทันให้ตั้งตัว อยากจะรั้งก็รั้งไว้ไม่อยู่อยากจะสัมผัสครอบครองก็ทำไม่ได้ ไม่ใช่สิ่งที่ตนเองควบคุมได้เลยสักนิด แม้เขาจะไม่เคยชอบผู้ใดมาก่อนแต่ก็เข้าใจในสิ่งนี้ดี หลายปีก่อนหน้านี้แม้จะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในวังหลวงทว่า สตรีทุกคนของฮ่องเต้ในวังหลังมีนิสัยทางเช่นใดเขาฟังมาจากหวังต้าเหลียงหรือช่องทางอื่นมาไม่น้อย บางทีหญิงสาวที่เป็นที่โปรดปรานแต่ละคนล้วนแต่เคยได้รับความรักจากฮ่องเต้ก็จริง ทว่าความรักเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเกินไปไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจรั้งไว้ได้ เขาไม่รู้ว่าตนเองจะทำได้หรือไม่เขาขี้ขลาดเกินกว่าจะกล้าสัญญา ประกายในดวงตาของท่านหญิงสว่างไสวเกินไป เขากังวลว่าความสว่างไสวนี้จะพลันหายไปกลายเป็นความมืดมนอย่างกระทันหันจากการทำลายของเขาในวันใดวันหนึ่ง หวังหลินก้มหน้าลงกินข้าวในถ้วยอาหารที่รู้สึกว่ารสชาติสะดอร่อยอย่างยิ่งวันนี้กินแล้วรู้สึกจืดชืดราวน้ำตาเทียน ท่านหญิงหลินอันจ้องหวังหลินเขม็งอยู่แวบหนึ่งก่อนจะก้มหน้าลงกินข้าวของตนเอง สายตาแหลมคมสองคู่สอดประสานกันบนโต๊ะอาหารนอกจากเสี่ยวซงจื่อและเว่ยเฉียวคนอื่นๆทุกคนต่างก็สังเกตเห็นกันหมด สังเกตเห็นแต่กลับไม่อาจเข้าร่วมได้ ความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มสาวต้องพึ่งตนเองเท่านั้น ไม่ว่าคนนอกจะพูดอย่างไรก็ไร้ประโยชน์ ซ่งสือชูมองหวังหลินผาดหนึ่งก่อนจะมองไปที่ท่านหญิงหลินอันต่อพลางแอบทอดถอนใจเบาๆตอนที่ไม่เห็นหน้าก็ยังพอจะค่อยๆปล่อยใจเป็นอิสระได้บ้างแต่เพียงเจอหน้ากันสองคนนี้ความรู้สึกนี้ช่างจัดการยากยิ่ง อย่างไรเสียจัดการเรื่องเงินน่าจะง่ายที่สุดแล้ว ระหว่างที่ซ่งสือชูคิดเช่นนี้ในหัวพลันผุดภาพกู้จิงหยวนขึ้นมา ความคิดถึงถาโถมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว คงจะให้ความรู้สึกดุจขุนเขาและทะเลหากเวลานี้เขาอยู่ที่นี่ ซ่งสือชูสายหน้าคนที่อยู่เมืองหลวงจะมาที่นี่ได้อย่างไร ข้าวมื้อนี้ต่างคนต่างกินด้วยความอัดอั้นซ่งสือชูเดินออกมาจากห้องอาหารแล้วกลับไปยังห้องตนเองตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นเงาใครบางคนอยู่ด้านนอก เปิดหน้าต่างออกไปดูผาดหนึ่ง พบว่าเป็นท่านหญิงหลินอันกับหวังหลิน ในอากาศมีกลิ่นสุราอยู่จางๆประสาทรับรู้ทั้งห้าของนางดีมากต่อให้อยู่ไกลไปเล็กน้อยก็สามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจน คนที่ดื่มสุราคือท่านหญิงหลินอันแก้มแดงระเรื่อดวงตาไม่ได้สว่างเป็นประกายเท่ากับตอนกลางวันแต่กลับมีความดื้อรั้นคลุ้มคลั่งเพิ่มเข้ามา นี่ ซ่งสือชูกำลังครุ่นคิดก็เห็นท่านหญิงหลินอันยื่นแขนออกไปจับหวังหลินกดกับกำแพงไว้แล้วประกบจูบลงไป เว่ยเฉียวที่ลุกขึ้นมาถ่ายเบากลางดึกเดินออกมาได้ก้าวเดียวก็พลันถอยกลับไปทันที เห็นสถานการณ์เช่นนี้จะต้องเป็นตากุ้งยิงแน่แต่ดูแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกันยังอยากดูอีก ควานหาขวดออกมาจากในห้องได้หนึ่งขวดเปิดหน้าต่างระหว่างที่ปลดปล่อยน้ำใส่ขวดก็ดูเหตุการณ์ด้านนอกไปด้วย ดันขวดแก้วไปไว้ใต้เตียงเว่ยเฉียวไม่รู้สึกง่วงอีก คนในบ้านจูบจนพอใจแล้วหวังหลินถอยหลังไปหนึ่งก้าวตั้งใจจะพูดอันใดบางอย่างทันใดนั้นร่างทั้งร่างก็โดนท่านหญิงหลินอันทุบตี ก่อนจะแบกนางขึ้นมาแล้วพาไปยังห้องฝั่งทิศตะวันตก เป็นที่รู้กันว่าโดยปกติทั่วไปแล้วห้องที่สตรีพักอยู่ล้วนแต่อยู่ทิศตะวันตก ฝั่งทิศตะวันออกหากไม่ใช่ห้องของแขกก็เป็นห้องของบุรุษ ดังนั้น เว่ยเฉียวผลักประตูตามออกไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นประตูตรงหน้าถูกปิดสนิท ด้านในยังสามารถได้ยินเสียงลมหายใจเว่ยเฉียวยื่นมือออกไปตั้งใจจะเจาะให้เป็นรูเล็กๆสักรู แม้เขาจะอยู่ในวัยแต่งงานแล้วแต่เพราะร่างกายไม่แข็งแรงแม้แต่สตรีร่วมหลับนอนก็ยังไม่มี เรื่องบางอย่างทำได้เพียงฟังพวกลูกพี่ลูกน้องเล่าเขาก็มีเพียงแค่ประสบการณ์คุยโวเท่านั้น ส่วนประสบการณ์ลงสนามจริงเขายังไม่เคยมี วัยหนุ่มได้เห็นเหตุการณ์เช่นนี้บางทีอาจจะแอบเดินออกไป แต่สำหรับคนส่วนใหญ่มักจะสงสัยและอยากเห็นกับตาสักครั้งเพิ่งเจาะรูได้ยังไม่ทันเล็งเข้าไปที่ไหล่ก็มีมือของใครบางคนเพิ่มขึ้นมา ระหว่างกำลังจดจ่อกับบางเรื่องในยามดึกทันใดนั้นด้านหลังก็มีคนมาเพิ่มคนหนึ่ง เว่ยเฉียวเกือบจะเป็นลมวูบไปอ้าปากกว้างกำลังจะส่งเสียงร้องมืออีกข้างก็อุดปากเขาเอาไว้ ซ่งสือชูถลึงตาใส่เว่ยเฉียวผาดหนึ่งชี้ไปทางห้องของเว่ยเฉียว เว่ยเฉียวไม่มีทางเลือกจำต้องเดินกลับไปทางห้องของตน กลับก็กลับคิดว่าเขาอยากจะดูนักหรือไรเขาก็เป็นบุรุษปกติทั่วไป ที่ต่อไปก็จะแต่งงานมีภรรยาเช่นกันแล้วก็จะได้หลับนอนกับภรรยาด้วยอยากจะหลับนอนอย่างไรก็ได้ เชอะ ปลอบตนเองอยู่ในใจเว่ยเฉียวกลับไปถึงห้องตนเองแล้วหลับไป ซ่งสือชูได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวข้างในมองเข้าไปด้านในผาดหนึ่งพลันหันขวับกลับมารีบกลับไปที่ห้องของตนนี่เรื่องอะไรกัน ท่านหญิงหลินอันขืนใจหวังหลิน มือเท้าของหวังหลินยังถูกมัดเอาไว้อีกต่างหากในปากยังถูกยัดด้วยสิ่งที่ดูคล้ายตู้โตสีแดงสด เช่นนี้เองหรือ นี่กำลังทำสิ่งใด ท่านหญิงหลินอันคงจะไม่ใช่เพราะฟังเรื่องเล่าของคุณชายหมากรุกแล้วอยากจะเลี้ยงชายบำเรอจริงๆทว่าครั้งแรกของชีวิตจะให้หวังหลินจัดการให้น่าหรือ ซ่งสือชูเดินกลับไปกลับมาอยู่ในห้องยามนี้ในหัวมีเพียงความคิดเดียวจะเข้าไปห้ามดีหรือไม่ หลังจากที่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ตัดสินใจเข้าไปห้ามผลักประตูออกไม่ทันไรคนด้านในก็มองมาที่นางอย่างพร้อมเพรียงกัน อะไรที่ควรทำก็จัดการเสร็จไปหมดแล้ว เมื่อกี้ยังแค่มัดเอาไว้อยู่เลยยามนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศยังอบอวลไปด้วยกลิ่นความคลุมเครือที่เพิ่งผ่านไป สายตาของซ่งสือชูไปหยุดอยู่บนร่างของหวังหลินที่อยู่ด้านล่าง อยากจะพูดอะไรบางอย่างทว่ากลับโดนท่านยิงหลินยิงอันที่ดึงผ้าห่มมาคลุมร่างทั้งสองคนถลึงตาใส่นางไปทีหนึ่ง ซ่งสือชูค่อยๆปิดประตูลงอย่างเชื่องช้า ทันใดนั้นเองไม่รู้ว่าคิดอันใดขึ้นมาถึงได้เปิดประตูออกไปอีกครั้ง ท่านหญิงหลินอันเพิ่งดึงผ้าห่มออกแล้วรีบห่มผ้ากลับไปอีกครั้ง จ้องมองซ่งสือชูด้วยสายตาดุดัน ซ่งสือชูกระแอมเบาๆคือว่าหากไม่ไหวก็อย่าปกปิดอาการละข้าก็เป็นหมออย่าลืมเสียละพวกเจ้ารีบนอนเถิดรีบนอน ซ่งสือชูที่ถูกเมินปิดประตูแล้วเดินกลับไปยังห้องของตนเอง